อ้าวนี่ฮาวครับทุกคนวันนี้ช่อง Mixtory mïx นะผม วันนี้เราเราอยู่กับเกม Eyes The Horror เกมเกมเดิมที่เราเล่นโคตรบ่อยบ่อยบ่อยแล้วก็ช่องเกมที่ยอดวิวเยอะที่สุดด้วย อ่าวันนี้เราจะมาลองเล่นโหมดไอ้นี่ดูนะ ที่ผมเพิ่งไปซื้อมานะ ราคาแพงใช้ได้เลย เลยก็คือ Double Trouble นะ เอาง่ายโหมดผีสองตัวง่าย ง่ายทั้งไอ้นี่ นี่ไอ้ลาบก้อยที่เราเล่นกับมันเป็นประจำแล้วก็ผีอีกตัวหนึ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างเบื่อมันก็คือไอ้ สมิงโก้เนี่ย ไปลองเล่นดูเราหมด normal พอนะ จริงผมจะทำมีคลิปไปแล้วนะจริงจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ อันนี้เมื่อวานผมติดไอ้นี่ ไปทัศนศึกษานะ นะเมื่อวานอะวันในแรกวันอาทิตย์อะ แล้ววันเสาร์ผมก็ไปเข้าค่ายด้วยนะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะ และที่จริงมีคลิปหนึ่งอะเป็นคลิปไอเล่นโหมด hard นะแต่เสียงหายนะเออก็เลยไม่ได้อัดนะ นะ นะเสียงหายฮะไอผมก็เลยต้องอันนี้ใหม่ ใหม่หมดเลยนะ ต้องทำเวลานิดนึงนะเพราะสมิงโกเอาง่ายความสามารถพิเศษของไอ้สมิงโก้ ที่ ไหนไอ้รูปนั้นนะ ไอ้รูปที่อยู่ข้างนอก นี่แหละความสามารถที่ผมเกลียดมันที่สุดนะ โอเคตอนนี้ตัวสีน้ำเงินกระสือนะ สีแดงคือเอ่อ ไอ้ไอ้นี่นะไอ้ ไอ้รับก้อยของเราอะ กระสืออะไร ฮะ อ๋อไม่มีอะไรหมด ไม่อะไรวะ ไม่ต้องลงงานอีกแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวเราลองดูหน้าสุดหล่อของเราดีกว่านะ สวัสดีครับสุดหล่อทำอะไรครับ เออปิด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  ผมผมผมแค่เล่นเล่นเล่นเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ เธอกลับไปในที่ที่พี่จากมาครับอย่ามาหากู ว้ายมาหากูอีกแล้วเย่เลย โอเคแล้วน่าจะโดนโกคุมันเคียวกันอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งอะนะ แต่ไอก็หมดแล้วด้วยเยี่ยม โอ้ยอยู่ด้านหลังกูเลยโอ้ยกูเบื่อมึง น่าไปแล้วเหรอ โอเคเอาเป็นว่าเรารอดรอดพ้นจากไอ้ ไอ้สองผมเนียนนี่ได้ละโอเค น่าจะได้แล้วล่ะ แต่จังหวะจะเบาๆหน่อยนะช่วงนี้ มาเยอะ อันนี้เราแทบเก็บยังแทบไม่หมดเลยนะ เนี่ยเนี่ยความสามารถมันก็คือมัน แต่ผมไม่อยากวาร์ปอะของด้านบนยังแทบไม่ได้เก็บเลย แต่เรารอให้อะไรมันหาย หายกระพริบแล้วแสดงว่าน่าจะไม่อยู่ละ อยู่ในปฏิหาตอนนี้เนี่ย แล้วอยู่ดีๆไอ้ผีสมิงโก้เนี่ยแม่งก็เผลอวาร์ปมาแล้วแล้วเราเผลอไปชนมันพอดีอ่ะ <laughs> เริ่มเกมใหม่หมดเลย เลย end game อยู่แถวนี้สองตัวนะ โอเคอยู่ที่เดียวกันนะตอนนี้ อยู่ไอ้ห้องโถงใหญ่ละ ตรงนี้นะ มันไปด้านล่างกันต่อ โอ เค อ่ะปะฮัมลืมผ่อนไปเลย แค่มาขยับรูปเล่นเฉยๆแล้วไม่มีอะไร ไปเราไปรีบไปลงในนี่ต่อดีกว่า ขออย่าวาร์ปมาก็พอ อ๋อไอ้นั่น อ่ะเดี๋ยวดูก่อน อ๋อวาร์ปมาทั้งสองตัวเลย อ๋อ วาร์ปไปเลย วาร์ปไป ขอนะชั้นใต้ดินนะ ไอ้เวรเลย บอกชั้นใต้ดินเฮียในชั้นหนึ่ง มาเรามารอดูหน้าสุดหล่อกับไอ้นี่สาวสวยของเราดีกว่า ขอลงมาในสาวสวยนะครับ ครับแต่กูไม่เอาแล้วหนึ่งอ่ะ กูตาย กูตาย มันดักสองทางกูเลยเฮียโอ้โห แม่ มีคนรุมข่มขืนผม เฮ้ย สองตัวเล่นใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้ว อื้อหือมาตรงบันไดเลย โอเค ก็เอาเป็นว่าคราวนี้ mission fail ไปแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมคราวหน้าค่อยมาแก้ตัวใหม่แล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมนะครับไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ
<laughs>